กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมา บ้านบ่าวเป๋เด้อครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามตัวเลขไปฝาก FC ครับเนาะครับเนาะ กะบ่ได้ติดตามมา งวดหนึ่งสองงวดแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากปู่พญานาคงอนแดงมาเข้าฝันบอกเลขเนาะครับเนาะแต่งขันรับเป็นลูกเป็นหลาน บาดนี่ฝันเมื่อคืนนี่ครับฝันเมื่อคืนก่อนนี่ครับท่านผู้ชม ฝันว่าพ่อใหญ่ คุณตากระไดเนาะครับเนาะ ที่ล่วงลับไปแล้วมาเข้าฝันบอกเลข สองตัวครับ แล้วก็มีสามตัวมาฝาก FC นำเนาะครับเนาะบ่าวเป๊กบ่าวเป๊กกับนางถาอยู่แค่หลังบ้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปถามบ่าวเป๊กกันครับว่า คุณตาที่ล่วงลับที่เสียไปแล้ว มาบอกเลขสองตัวสามตัวเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะงวดวันที่16นี่ครับไปรับชมกันเลยครับ กับสวัสดีครับบ่าวเป๊กครับสวัสดีครับผมโอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับบ่ได้มาติดตามบ่าวเป๋ครับงวดวังหันกับพอดีติดธุระเนาะครับเนาะบ่าวเป๋เพิ่นก็ติดภารกิจเล็กๆน้อยๆเนาะครับท่านผู้ชม มาถามบ่าวเป๋ว่าฝันว่าจังไดเนาะเนาะครับเนาะงวดวันที่16กรกฎาคมนี่ฝันว่าจังไดเนาะครับบ่าวเป๋ครับ เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
อัน ครับผมก็บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มีโอกาสเดี๋ยวมาพ้อบ่าวแอมกับ
ครับผม ครับ
ทองมีสามดาวเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
สิเว้าความฝันให้ฟัง
ครับผม
อันวังมื้อก่อนนี่ล่ะ ฝันช่วงตี
โอ้
4กับตี 5นี่ล่ะ
เมื่อก่อนนี่
ฝัน ครับ
อืม
ฝันว่าพ่อใหญ่เพิ่นมาหาพ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่เป็นตาน่ะนะ
อ๋อ
ครับเพิ่นมาหาบัดนี้ เพิ่นก็เลย มาหาเพิ่นว่าเฒ่า ปะพ่อสิชวนไปปลูกกกไม้เพิ่นว่าก็ไปปลูกอยู่โรงเรียน
ครับ
โรงเรียนเจ้าของเคยเรียนนะ
ครับ
ปลูกอยู่หลังโรงเรียนพอจะปลูกปุ๊บ เปิดในฝันเนี่ยอัศจรรย์เลย
ครับ
ผลไม้ออก เป็นหน่วยสุกเลยบัดนี้มี
ว่า ว่าได้ปลูกเป็นหน่วยเลย
เออมี
โอ้อัศจรรย์ดี
บักอันสีดาบักแอปเปิลบักม่วงนี่เพิ่นก็ว่าเก็บกินเดียวเท่าโอ้กินบักหลายเลยเด้
ครับผม
หวานจ้อยๆบัดนี้ก็เลย ว่าเป็นจังไดพอสบายดีบ่โอ้ก็สบายดีอยู่เฮ้ย ลูกหลานยังบ่ทันสบายเด้เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ทันสบายก็บ่ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
ครับ บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า ซื้อเอาที่อายุเฮาเพิ่นว่า
อืม
84
84
เพิ่นสิย่าง85นี่ล่ะ
ครับผม
84บัดนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
วันมื้อวานก็ มื้อวานนี่
ครับ
ก่อนสิแจ้งคือกันจังซี่แหละสิเข้าตีห้าฝันอีก
โอ้ ครับ
ฝันว่ามีคนมาชวนไปเมืองนอก
ครับ
มีคนมาชวนไปเมืองนอกบัดเขาบอกซักผ้าซักแพรเลยว่าซั่น
ครับ
สิพาไปขึ้นเครื่องบินแล้วว่าซั่นเครื่องบินก็ลำบักใหญ่นึงเด้
ครับ
มันเครื่องบินก็จอดท่าซักผ้าแล้วเก็บใส่เลย
ครับ
มันไปเปิดเบิ่งตำราอันนี้มื้อคืนนี่บ่ได้ เพิ่นบ่ได้บอกเลขหรอกแต่ว่าในฝันนะไปเปิดตำรา
ครับ
ตำรามันมี184 ว่า
184
ทั้งซักผ้าทั้งขี่เครื่องบินนี่
ครับ
มันเป็น8448นะแต่ 3ตัวมันเป็น184 ห้วย
ครับ เปิดทำนายฝันเบิ่งบ่
แม่นมันก็ไปเข้ากันกับอายุพ่อใหญ่เจ้าของตัวนี่วะ
โอ้ครับผม ครับ
ก็เลยว่าเออ ส่งสิออกอยู่เลยนี่เนาะแต่มันบังเอิญมากสิ
ครับ ครับ
บัดนี้ เลข2ตัวนี่ ก็สิให้กัน85ไว้นะ
โอ้อายุเพิ่น 84เข้า85
เลขล่าง แม่นก็สิเป็น184กับ
ครับผม ครับผม
85เลขกันไว้
ครับ
ลองหมุนเหรียญเบิ่ง หามีดวง
ครับ อันบ่าวเป๋เปิดหนังสือทำนายฝันนี่เป็น184
แม่น
อายุตา84ปี
แม่น
ย่าง85
แม่น
โอ้ก็ตัดเล่นเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นบอกว่าลองอายุเฮาเบิ่งดิล่ะเพิ่นว่า
โอ้ให้ลองอายุเพิ่นว่าแนวนี้
เออครับ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับบ่าวเป๋
โอ้ยมันตายไปตั้งแต่ผมยังน้อยๆว่ามัน20ปีแล้วเด้เพิ่นตายไป
โอ้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะโอ้
ดนเด้บ่ได้ฝันเห็นเรามาเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่ง
ครับ
โดน
ครับ
5-6 ปีฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
5-6 ปีจังมา
แม่น
<laughs> สงสัยสิมาให้โชคว่าจักเนาะ
แม่นอาจสิ
ครับผม
ได้โชค
อืม
ครับ
ครับครับครับ
ก็ขอให้โชคดี
ครับ
หวานๆ
ให้ FC ทุกคนเนาะมีโชคมีลาภ
ครับ ครับ ขอให้ถือ ร่ำๆรวยๆนะครับ
ครับผม อันบ่าวเป๋ครับ ปู่พญานาคงอนแดงนี่พญานาคงอนแดงมาเข้าฝันบ่
อันตั้งแต่แต่งไปนี่ ฝันอยู่แต่ว่าฝันเห็นเป็นงูตัวน้อยๆบ่แม่นตัวใหญ่หรอกบัดนี้
งูน้อย โอ้
ก็บ่ทันชัดเจนอันว่าเพิ่นสิมาแต่ว่า
ครับ
ถ้ามีโอกาสจังใดก็สิ
โทรหาบ่าวแอมเลยเด้อ
โทรหาบ่าวแอมให้มาเบิ่งถ้าเพิ่นมาอีกนะ
ครับผม ครับครับครับโอ้ยครับขอบคุณหลายๆใกล้เคียงเนาะงวดวังหันใกล้เคียงแฮง
มันก็ใกล้เคียงของเพิ่นอยู่แต่ว่า เลข 52มันก็มาเป็น92 มัน
ครับผมแต่เลข5225มันดังแฮงเนาะงวดก่อนๆก็เลยบ่ออกซ้ำ
แม่น โอ้ยถ้าออกก็ว่าแม่น <laughs> FC ก็สิบ่แม่น
<laughs> เพิ่งเลยแล้วเนาะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ร่ำรวยกันไปก็ดีใจนำแหล้วขอให้ถือกันนะ
ครับผม ครับ
เจ้าได้ให้ถือให้พอได้ อัน ปลดหนี้ปลดสินอยู่ดีมีแรงสบาย
ครับแม่นอยู่ครับเบาเป
มีเงินทองใช้นะ
ครับ
ครับ
อายุปู่ พ่อใหญ่เนาะ
พ่อใหญ่ตา
ตาพ่อใหญ่ก็ได้ตาก็ได้
ครับ
84เข้า85
แม่น
ครับผม
บัดนี้มันมาบังเอิญชนกันกับความฝันเมื่อคืน
อืม ครับ
มันเป็น184 2ตัวกับ 84มันก็สิเป็น184
ครับ ครับ อืม
3 ตัวเนี่ย
ครับ ครับอืม
ส่วน85นี่ ว่ามันมักเลขล่างนี่แล้ว
ครับ บ่าวเป๋อายุเท่าไหร่ครับขอโทษขออภัยได้หลายๆ
85 ผมบ่
ครับ
ผมอายุ39
อายุ39ปี
ครับ
อาจเพิ่นสิว่าอันไปขี่เครื่องบินไปต่างประเทศอาจสิอายุก็ได้เนาะ
แม่น
ก็กัน39ไว้นำเนาะ
แม่นครับผม้
ครับผมโอ ครับผมบ่าวเป๋
ก็ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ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 
อัน ผู้บังเอิญโชคดีเพิ่นก็ถือเห็นบ่ เนาะ
ครับ
แล้วแต่ดวงสมพงษ์ในของแนวนี้แต่ว่าอยากให้ลองเบิ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าผมก็บ่อันนี้อยากให้ทุกผู้ทุกคนล่ะใครก็อยากถูกอยาก
<laughs> ครับ
สว่างอยากเศร้าไว้เนาะ
อยากมีโชคมีลาภเนาะ
เออ
ครับผม
ครับ
อ่ะครับผมให้มีโชคมีลาภกับ
ครับ
พี่เป๋ครับบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC งวดวันที่16เด้อครับท่านผู้ชมงวดวันที่16เพิ่นบ่ได้ฝันโดนเติบล่ะครับนี่มาติดตามเป็นครั้งที่2เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่น ครับ
ถ้ารับชมว่าปู่พญานาคอ่อนแดงสิมาบอกอีกบ่เนาะครับเนาะก็สิมาติดตามไปฝาก FC คือเก่าครับ
ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มดอกเพิ่นมาเรื่อยนะ
ครับ อืมครับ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 คันถ้าฝันแบบจังไดก็จังโทรไปบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ
ได้ดี
ครับผม
ความอันศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นผมก็ยังศรัทธาอยู่คือเก่า
โอ้ครับครับสาธุสาธุ
แล้วก็เฮาก็ อยากให้พี่น้อง อันสุ ผู้ทุกคน FC ทุกคนเนาะ
ครับ มีโชคมีลาภเนาะ
มีโชคมีลาภ
ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ก็นับถือคือกันครับก็นับถือพญานาคปู่พญานาค
ครับ
ทุก องค์ล่ะครับเนาะบ่าวเป๋เนาะ
ครับ ครับ ครับ
คซ้ำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเฮาเนาะบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมไปวัดหม่องใดก็เห็นตลอดเนาะครับเนาะ
โอ้ของคู่กับวัดตั่ว
ครับผมแม่นแม่นแม่นโอ้
<laughs>
ครับผมกะกราบขอบพระคุณบ่าวเป๋หลายๆครับพี่เป๋
ครับ
ครับสวัสดีคร
ครับครับครับโชคดีมีชัยทุกคนครับสาธุสาธุครับ
ับสวัสดีครับผมสาธุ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 
ขอบคุณค่ะบาเบขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิจดตัวเลขของบ่าวเป๋ ไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบ่าวแอมเราทงนี่ได้มีของดีมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของบ่าวเป๋ครับท่านผู้ชมมีทั้งเลข3ตัวเลข2ตัวเนาะครับเนาะ เลข3ตัวนี่มาจากหนังสือทำนายฝันครับเป็น184 184ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัดเลข84นำครับเพราะว่ามันตรงอายุกับ คุณตาที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ84ปีย่าง85ครับแล้วก็กัน85เพิ่นว่าครับ อายุบ่าวเป๋นี่ว่าสิไปทำงานต่างประเทศ สิขี่เครื่องบินไปเลยล่ะเพิ่นว่าอายุ39ปีเด้อครับเนาะก็3993ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2565ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับบ่าวเป๋ครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ